สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจุฑาทิพย์เดชบำรุงค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำทิพย์ค่ะ เริ่มเรียนกับครูป้อมตั้งแต่ประมาณป .4 ป .5 ค่ะ เรียนกับครูป้อมก็สนุกดีค่ะทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะสอบเข้าโรงเรียนต่างๆค่ะ ก็ปัจจุบันนี้สอบเข้าม.4 ติดโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ มีแรงบันดาลใจที่อยากจะสอบเข้ามาจากการเรียนครูป้อมค่ะ อยากให้เชิญชวนน้องๆมาเรียนครูป้อมนะคะ เนื่องจากว่าครูป้อมเป็นคนที่สอนละเอียดและเนื้อหาลึกมาก เวลาสอนครูป้อมก็มีกำลังใจในการสอนว่าถ้าเกิดว่าเด็กนักเรียนช่วยครูตอบเยอะๆค่ะครูป้อมอธิบายถึงโรงเรียนต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มสอนทำให้เด็กนักเรียนมีแรงบันดาลใจในการอยากสอบเข้า อย่างเช่น อธิบายว่าโรงเรียนนี้มีลักษณะการสอนแบบนี้ ก็เลยทำให้นักเรียนได้เลือกสไตล์ที่นักเรียนชอบค่ะ อยากฝากบอกครูป้อมว่าขอให้ครูป้อมช่วยพักการเรียนการสอนลงไปนิดนึงแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากครูป้อมเป็นคนที่สอนละเอียดสอนลึกมันทำให้ครูป้อมต้องสอนนานมากเลยค่ะ อยากให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ